สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับวันนี้ครับณัฐก็มีรถนะครับมารีวิวอีกหนึ่งรายการนะครับก็จะเป็นยันมานะครับ อี เอฟ สามห้าสอง ที นะครับตัวนี้เป็นรถจดทะเบียนนะครับปีห้าสองมีเล่มพร้อมกับเอกสารชุดโอนนะครับได้อุปกรณ์สองชิ้นนะครับใบมีดไดดิน่านะครับแล้วก็จะเป็นผานพวนผานห้าใบนะครับผานห้าใบใบยี่สิบสองนะครับใบยี่สิบครับขอประทานอภัยนะครับรถตรวจเช็คปรับสภาพพร้อมใช้งานนะครับตัวนี้อยู่ที่ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทครับ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทจัดส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับเล่มพร้อมนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูสภาพใกล้ๆกันก่อนที่จะรีวิวการทำงานนะครับตัวนี้เป็นรถสามสิบห้าแรงม้านะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับสามสูบนะครับโฟร์วินขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ Direct Injection นะครับพวงมาลัยนะครับเป็นแบบ power นะครับเกียร์ก็จะเป็น Synchron Shuttle นะครับสามารถเข้าเกียร์ได้โดยที่ไม่ต้องหยุดจอดรถนะครับชั่วโมงการทำงานนะครับมันจะเลือนๆแบบนี้ครับมันจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ นะครับ มันเลือนครับ มันลืบครับพี่น้องนะครับชั่วโมงการทำงานก็จะประมาณนี้ครับเราดูสภาพตัวรถประกอบไปนะครับหลังคานะครับผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับปรับสภาพให้เรียบร้อยนะครับสียังเป็นสีเดิมอยู่นะครับตัวนี้ขายสภาพนี้สีนี้นะครับสีหางผมทำให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับเป็นหางห้าใบ ชุดท้ายนะครับ ผมตกแต่งให้ใหม่นะครับเปลี่ยนแขนข้างให้ใหม่นะครับแขนตั้งให้ใหม่ นะครับก็ขายไปสภาพนี้ครับเพลาท้าย พี ที โอ เต็มนะครับเพลาท้าย พี ที โอ เต็มนะครับมีไฟสปอตไลท์ให้พร้อมนะครับตัวนี้เหมาะสำหรับนะครับ ใช้งานนะครับเกษตรของตัวเองนะครับ control ก็จะเป็น control แบบด้านบนนะครับ control แยกนะครับตัวนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อพวงมาลัยเป็นแบบ power นะครับเครื่องยนต์สามสูบ direct injection ครับสามสิบห้าแรงม้าอ่ะช่างเล็กครับรีวิวการทำงานครับ ไป ท่านใดสนใจนะครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้นะครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่งครับแปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับช่างเล็กจะไถเลยนะครับไป เบาๆครับเสียงเครื่องก็เบาๆครับนิ่มๆนะครับ เป็นเครื่องยนต์สามสูบนะครับเหมาะสำหรับงานนะครับในครัวเรือนนะครับในนาในไร่นะครับของตัวเองนะครับตัวนี้ไม่ต้องไปรับจ้างใครครับเป็นรถไถแบบนั่งขับแล้วนะครับตัวนี้เป็นรถไถแบบ แทรกเตอร์แล้วครับสามสูบนะครับ อ่าเครื่องยนต์เป็นสามสูบ Direct Injection ครับ อ่าหางยกปกตินะครับขึ้นปกตินะครับ เกียร์หน้าครับ ตัวนี้เป็นโฟวินนะครับเป็นโฟวินอ่าทางเล็กก็จะดันมาครับทีนี้ ยางหน้านะครับเจ้าของเดิมน่าจะเปลี่ยนเป็นยาง เจ็ดห้าศูนย์ สิบหกมานะครับอ่ายางเป็นขอบสิบหกนะครับ นะครับดูโฟวินนะครับเกียร์หน้าทำงานนะครับโฟวินนะครับล้อหน้านะครับหมุนตะกุยนะครับช่วยนะครับเป็นรถสองเพลานะครับช่างเล็กทำให้ล้อหน้าเนี่ยนะครับทำงานหมุนรอบเร็วก่อนนะครับเพื่อให้ลูกค้าได้ชมว่าระบบโฟวินของเรานะครับใช้งานได้สมบูรณ์นะครับอ่านะครับท่านใดสนใจนะครับก็ศูนย์ เก้า หนึ่งครับแปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับตัวนี้เป็นสามสิบห้าแรงม้านะครับเครื่องยนต์สามสูบนะครับ อ่าควันไม่มีเลยครับนะครับเครื่องดีนะครับเกียร์ดีนะครับการันตีเลยนะครับเป็นเกียร์ shuttle นะครับเกียร์เข้าข้างพวงมาลัยนะครับ อ่าเปิดดูน้ำหม้อน้ำหน่อยครับ ปัน พี ที โอ นะ นี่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  ปล่อยคลัตช์ ครับหมุนปกตินะครับตัวนี้ปั่น พี ที โอ ได้นะครับก็เปิดเครื่องนะครับดูน้ำหม้อน้ำนะครับรอบ พี ที โอ ตัวนี้นะครับจะมีรอบแปดร้อยนะครับกับห้าร้อยสี่สิบนะครับแปดร้อยกับห้าร้อยสี่สิบนะครับเบาะนะครับสมบูรณ์นะครับ control ต่างๆนะครับไมค์นะครับเข็มไมค์ขึ้นปกตินะครับเข็มไมค์ขึ้นปกติพวงมาลัยนะครับเบานะครับพวงมาลัยเบานะครับ มือเดียวได้สบายครับ ครับน้ำไม่ดัน โอเคนะครับ นี้ก็จะชักดูเครื่องนะครับ อ่าดันล้อร้อยนะครับดันล้อร้อยนะ นะครับ มันก็จะดูเครื่องยนต์นะครับ ดูนะครับ ไม่ไอนะครับ ไม่ไอไม่พ่น ครับตัวนี้สามสิบห้าแรงม้านะครับ อ่าโอเคโยกล้อหน่อยครับ ล้อแน่นนะครับตัวนี้เช็คล้อหน้าให้เรียบร้อยนะครับลูกปืนล้อแน่นนะครับ ท่านใดสนใจนะครับยันมาสามสิบห้าแรงตัวนี้นะครับจัดส่งให้ฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกทั่วประเทศไทยนะครับก็สนใจก็ติดต่อมาได้ครับศูนย์ เก้า หนึ่งครับแปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับขอบคุณครับ